เจ้าตัวนี้นะครับ Classic Retro Handheld นะครับ พูดว่าคลาสสิกได้แล้วเพราะว่าตัวนี้คือเจ้า Nintendo DS นะครับ วางจำหน่าย หรือเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยประมาณปี 2004 นับจนถึงปัจจุบันตอนนี้ผ่านมา 21 ปีแล้วครับ นี่นี่ตอนนั้นคู่ปรับของเขานะครับ ก็จะเป็นเจ้าเครื่องนี้ Sony PlayStation นะครับ PSP ที่เป็นแบบพกพา การเล่นแบบใหม่นะครับ ที่ว้าวมากตอนนั้นก็คือ เป็นเกมพกพาที่มีขนาด 2 หน้าจอ นี่นี่นะครับ DS นะครับ มันก็ย่อมาจากคำว่า Dual Screen นะครับ หรือ 2 หน้าจอนี่นะครับคร่าวๆจุดที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยคือการที่หน้าจอเป็นระบบสัมผัสครับ Touch Screen นี่ครับ โดยเขาจะมีปากกา stylus มาให้นะครับ สมัยนั้นยังไม่ค่อยนิยมใช้นิ้ว มือจิ้มกันปัจจุบันเท่าไหร่ต้องใช้ปากกา stylus อย่างนี้นะครับนี่ เปิดเข้ามาก็มีปฏิทินกับวันที่แล้วก็เวลาให้นี่นะฮะ นี่เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ นี่ ตัวนี้เป็นเฟิร์มแวร์ Twilight นะครับ เมนูนะเป็นเฟิร์มแวร์ปัจจุบันนะครับ ที่ลงไว้ให้นะฮะทำให้สามารถเล่นเกมเก่าๆได้อย่างไม่จำกัดไม่ต้องใช้ตลับเล่นแบบมหาศาลนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าเมนูอันนี้นะฮะเขาสามารถเล่นเกมเครื่องอะไรได้บ้างนะครับคร่าวๆนะฮะจากปกติเฟิร์มแวร์เวอร์ชันเก่าจะเล่นเกม DS ได้ เล่นเกมบอยได้นะครับ แล้วก็เล่นพวก Famicom Sega ได้แต่ตัวนี้อัปเกรดเพิ่มครับ ดูนะฮะ นี่เกมบอยขาวดำเล่นได้นะครับ มีเกมบอย Advance ด้วย ข้างในเข้าไปก็มีเกมบอยขาวดำกับเกมบอยคัลเลอร์นี่นะฮะเกมบอยคัลเลอร์ดูนะครับนี่ก็จะมีเป็นโลโก้เกมบอยขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะส่วนเมนูที่เราเห็นนี่ทำคล้ายๆเมนูของเครื่อง DSi นี่ครับแล้วก็มีเกมของ Nintendo DS อันนี้เกมของ Famicom แล้วก็มีเกมของเครื่อง Super Famicom เพิ่มมาด้วยเจ้าตัวนี้จะเพิ่มเป็น Super Famicom กับ Game Boy Advance เข้ามานะครับนี่นะครับแต่จุดเด่นของเจ้าเครื่องนี้นะครับ คือเกมของเขาที่มีขนาด 2 หน้าจอนะฮะนี่เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูคร่าวๆนะครับนี่อันนี้เป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่ ข้างบนก็จะมีปกรูปภาพขึ้นมาให้ด้วยนะครับ ถ้าเราลงเอาไว้อย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้การเลือกเกมนี่มันเพลินมากขึ้นนะครับ ดูนะครับนี่ Crash Bandicoot นี่เลื่อนแบบนี้นะฮะ Splinter Cell เต่านินจา นี่นะฮะเดี๋ยวจะลองดูนะครับเกมที่ นี่นะครับ นารูโตะดราก้อนบอล นี่ครับเขาลงเกมหัวหัวไว้ให้อยู่นะครับเกมขับรถ Ford Racing มีเกม Burnout มีเกม Tetris นะฮะ นี่ครับแฮร์รี่พอตเตอร์เลโก้ ก็จะมีปกขึ้นให้แบบนี้นะฮะ นี่ Animal Crossing เป็น Jewelry Twist เดี๋ยวลองดูครับ เป็นเกมแนว puzzle นะฮะ เกม puzzle ถ้าเล่นในนี้น่าจะ ใช้ปากกา stylus ตัวนี้นะครับ ได้ โอเคเลย นี่ครับ PopCap นะครับ นี่เป็นเกมที่มาจากเกมคอมพิวเตอร์นี่ ใช้ปากกาจิ้มเข้าไป เล่นคนเดียว เล่นแบบ classic play นะครับใช้ปากกาเจ้าตัวนี้จิ้มไปได้เลย เดี๋ยวลองดูนะ นี่ เขาบอกให้เรา touch her อ๋อให้หมุน นี่ หมุนไปนะครับนี่เห็นไหมเป็นการใช้ปากกา อ๋ออย่างนี้หมุนไปเดี๋ยวนะหมุนอย่างนี้ นี่นะครับ เข้าท่าเข้าทางไหมล่ะครับ การออกแบบการเล่นเกมแบบนี้นะนี่เราก็จิ้มไป แล้วก็หมุนนี่นะครับอันนี้คือการใช้ปากกา stylus ในการเล่น ผมว่าตอนนั้นคงจะว้าวกันน่าดูนะครับแต่ลองดูซิว่า เราใช้มือได้ไหม นิ้วมือ นิ้วมือก็พอได้นะ นี่ แต่ว่า ต้องกดน้ำหนักเยอะเลยครับไม่เหมาะเท่าไหร่ใช้ปากกาดีกว่า จิ้มเบาๆก็ไปแล้ว นี่นะฮะ นี่นะครับอันนี้คือเป็นเกมของเจ้า Nintendo DS นะครับซึ่ง สร้าง มิติการเล่นแบบใหม่ในยุคนั้นมากๆโดยการใช้ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับนี่แต่ทัชสกรีนได้แค่ หน้าจอล่างนะครับหน้าจอบนไม่ได้ แต่อีกอันนึงที่ค่อนข้างว้าวก็คือว่า หลายๆเกม มีการใช้2หน้าจอรวมกันนะครับเป็นจอเดียวนะครับทำให้เวลาเรา เล่นเกมแล้ว ดูแล้วรู้สึกว่ามันจะหน้าจอ ใหญ่ครับดราก้อนบอลนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูครับว่าฉากเปิดตัว ไตเติ้ลนะครับของดราก้อนบอลนี่ครับใช้2หน้าจอได้ คุ้มค่ามากๆนะครับเดี๋ยวรอโหลดสักเล็กน้อย นี่ครับมาแล้วนะครับ Bandai Namco นะครับ มาครับ นี่นะครับ ใช้2หน้าจอได้คุ้มค่าเลย 2จอภาพต่อกัน เวลาเล่นก็จะเป็น2จอต่อกันเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะ นี่ครับนี่ฮะ ภาพก็ถือว่าโอเคแล้วเหมือนเราดูการ์ตูนเลยนะ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ใช้เป็น หน้าจอแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็เป็นระบบทัชสกรีนเหมือนกัน นี่นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับว่า อ๋อเข้าอันนี้นี่มือใหม่หัดเล่นนะ <laughs> หัดเล่นเกมนี้เนาะ นี่ครับดูนะครับ ใช้2หน้าจอ นี่ภาพก็จะต่อเนื่องกันแบบนี้นะครับ นี่คือจุดเด่นของ เจ้า DS เลยนะครับซึ่งทำให้ได้การเล่นที่ ไม่เหมือนใครในยุคนั้นนะครับ นี่ครับบลูมากำลังใช้ เจ้าเครื่องนี้สแกนหาว่าดราก้อนบอลอยู่ไหน นี่ครับเห็นไหมครับภาพต่อกันเลยนี่นะครับจุดเด่นของเจ้าเครื่องนี้ ปิดก่อนนะครับเดี๋ยวเวลาจะยืดยาว อันนี้ก็เปิดใหม่นะครับเดี๋ยวจะลองเทสดู เกมอื่นๆบ้างนะครับที่น่าสนใจแต่ที่น่าสนใจของเครื่องนี้ก็คือเป็นเจ้าเกม Boy Advance นะครับตัวที่ROM GBA อันนี้เขาแยกมาให้นะครับหมวดหมู่ ลองดูสักอันหนึ่งมีเกมอะไรให้เล่นบ้าง GBA นะครับนี่ Super Mario World ลองดูแล้วกันนะครับ Super Mario World เป็นเกมที่ค่อนข้างกินสเปค นะฮะ นี่ อันนี้เกมของ Advance นะครับ แต่หน้าจอจะไม่เต็มจอนะฮะเพราะว่าจะมีขอบดำเล็กน้อยนิดนึงแต่ก็เล่นได้ครับ ลองดูครับเนี่ย เล่นได้ไหมมาละ อันนี้คือเป็นพอร์ตจากเครื่อง Super Nintendo มาลงนะครับ โอ้ ปุ่มยังไม่ค่อย คุ้นเท่าไหร่ โอ้ ตายเลย นี่นะครับนี่นะฮะ เจ้า Nintendo DS ครับ ลองเล่นให้ดูคร่าวๆ ปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูกับนี่ เจ้ารุ่นพี่นะครับ รุ่นอัปเกรดนะครับ อย่างเจ้า DS Lite นะครับ นี่ตัวนี้ นี่ อันนี้จะอัปเกรดหน้าจอใหญ่ขึ้น แล้วก็หน้าจอแสงสว่างจะดีขึ้นนะครับ และขนาดจะค่อนข้างกระทัดรัดลง นี่นะครับ ขนาดหน้าจอของเขานะครับ แล้วก็จะปุ่มกดทุกอย่างตรงนี้เหมือนเดิม มีแต่ปุ่ม Start Select ที่ย้ายมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนกันก็คือจะมีเป็นช่องที่เอาไว้ใส่ตลับ Game Boy Advance เล่นได้ จะลองดูนะครับนี่ตัวนี้นี่ข้างล่างจะมีช่องที่เราสามารถเอาตลับ Game Boy Advance มาเสียบเล่นกับเจ้าเครื่องนี้ได้นะครับ เล่นเกมที่ย้อนยุคออกไป1 gen ได้ มีขนาดเดี๋ยวจะเทียบให้ดูนิดนึง ความหนานะครับ ของ DS ธรรมดากับ DS Lite นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเป็นรุ่นพี่กว่านะครับ พอ DS Lite มาก็เป็น DSi DSi ก็มาเป็น DSi LL นะครับ หรือ XL จนพัฒนาเป็น 3DS ธรรมดาและ 3DS LL นี่ครับเปิดให้ดู อันนี้เป็นการต่อยอดนะครับ ของเจ้าเครื่องเล่นเกมนะครับ แต่ 3DS เนี่ย จุดเด่นของเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเครื่องเล่นเกม 3 มิตินะครับ หน้าจอเป็น 3 มิติ เดี๋ยวจะเทียบขนาดให้ดูกัน นี่นะครับ นี่ขนาดหน้าจอผิดกันมากนะฮะ แต่ก็ต้องบอกว่าเจ้า DS นะครับ เครื่องแดงนี่นะครับ ถือว่าเป็นจุดกำเนิดตระกูลฝาพับ 2 จอนะครับ ต้องใช้คำนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ในปี 2025 นะครับ ก็ยังพอมีให้เห็นกันบ้างตามกลุ่มมือสอง แต่คนอาจจะเล่นกันน้อยลงหน่อย เพราะว่าด้วยแสงหน้าจอความสว่างเมื่อเล่นตอนกลางวันแล้วอาจจะไม่ค่อยสู้แสงดวงอาทิตย์เท่าไหร่นะครับ ยังสู้เจ้า DSi ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าในมุมมองของในแง่การสะสมผมก็ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจครับ เพราะว่าด้วยดีไซน์เขานะครับ ซึ่งคิดว่า Nintendo คงไม่ทำดีไซน์แบบนี้อีกแล้ว แล้วก็เครื่อง Retro Handheld ที่เป็นเครื่องจีน Emulator เนี่ยยังไม่ค่อยทำเกมที่เป็น 2 หน้าจอ ฉะนั้นเราจะเล่นเกมของเครื่องเขาเองเนี่ย เล่นกับเครื่องที่มี 2 หน้าจออยู่แล้วเนี่ย น่าจะค่อนข้างที่จะ support มากกว่านะครับนี่ อันนี้ก็เอามารีวิวคร่าวๆให้ดูนะครับ แต่หลังๆพักหลังนี้รู้สึกว่าราคาเครื่องจะขยับขึ้นเยอะ เครื่องเนี่ยสองรุ่นนี้นะครับ เมื่อก่อนเครื่องเปล่าขายกันหลักร้อยนะครับ 300-400 มีให้เห็นนะครับ เครื่องเปล่า ตอนนี้เครื่องเปล่า 700-800 ครับ พร้อมเล่นเนี่ย 1,000 กว่าบาทเนาะ 1,500 ก็เห็นได้นะครับ ที่แปลงแล้วส่วนเจ้าเครื่องนี้นะครับ สมัยก่อนก็ขายกันอยู่ประมาณสักเครื่องเปล่าก็อยู่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ราคาขยับมาก 4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ ราคาเครื่องเปล่า ถ้าเป็นงานกล่องก็จะไปอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าใครอยากจะหาเล่นก็ต้องลองดูนะครับ ตามเพจขายเกมมือสองหรืออาจจะต้องดูใน Shopee หรือ Lazada ร้านค้าที่สามารถพอจะมีรับประกันไว้ใจได้นะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวคร่าวๆประมาณนี้ครับ อาจจะยาวสักเล็กน้อย ขอบคุณครับ